สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Firm Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นฮีโร่ Aamon นะครับตำแหน่ง jungle หายตัวไล่ฆ่าบ้าเอ้ยโคตรโกงเลย ใครที่มาดูใหม่นะครับ หรือว่าดูแล้วยังไม่กดติดตามเนี่ยอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมขอสัก 15 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อด้วยนะครับ หากคุณกำลังมองหาตัวละครที่จะเอาไปเล่นป่านะครับหนึ่งในตัวละครที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือ Aamon เลยนะครับ เป็นตัวที่มีสกิล burst damage นะครับ ใครที่เป็น carry หรือว่าเป็น mage เนี่ยสามารถ one shot one kill ได้เลยนะครับ ในตอนแรกเนี่ยอาจจะงงแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจกับตัวละครตัวนี้นะครับ แต่ถ้าคุณดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะสามารถไกด์จนคุณผู้ชมเนี่ยเล่นเป็นได้เลยนะครับเอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูสกิลของตัว Aamon กันเลยครับไปดูเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสกิลของตัว Aamon นะครับเรามาเริ่มกันที่ passive เหมือนเดิมนะซึ่งในคำอธิบาย passive เนี่ยมันก็อาจจะงงๆนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพนะครับสกิล passive ของ Aamon เนี่ยนะครับมันก็จะสนับสนุนทุกสกิลของตัว Aamon ด้วยสกิล1 2 แล้วก็ 3 ของตัว Aamon เนี่ยนะครับจะเป็นการปาใบมีดออกไปทุกสกิลเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเวลาที่ปาออกไปแล้วนะครับพอใบมีดเด้งกลับมาหาตัวเรานะครับตัวเราเนี่ยก็จะพรางตัวหรือว่าหายตัว ซึ่งในขณะที่เราพรางตัวเนี่ยเราจะวิ่งเร็วแล้วก็ HP ของเราเนี่ยก็จะรีด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเรายิ่งเสียเลือดเยอะนะครับตัว HP เนี่ยก็จะยิ่งเด้งเยอะรวมถึงพลังเวทด้วยนะครับซึ่งถ้าเราออกของเวทเยอะๆนะครับตัวเรามันก็จะฮิวแรงขึ้นไปอีก ในขณะที่เราหายตัวนะครับตัวเราจะไม่ตกเป็นเป้าหมายนะแต่ว่าถ้าศัตรูมีสกิล AOE นะครับกดมาในพื้นที่ที่เราอยู่นะครับแล้วโดนตัวเราเนี่ยตัวเราจะออกจากสถานะหายตัวทันทีนะครับนอกจากหายตัวแล้วนะครับ passive ของตัว Aamon เนี่ยก็ยังมีอีกนะครับเรียกได้ว่าตัว Aamon เนี่ยอาจจะมีทั้งหมด2สกิลเลยนะครับในตัว passive โดยดั้งเดิมนะครับ Aamon เนี่ยเวลาโจมตีปกตินะครับมันจะโจมตีเป็นกายภาพแต่ว่าหลังจากที่เราหายตัวแล้วนะครับตัว passive เนี่ยจะอัปเกรดการโจมตีปกตินะครับให้มีโบนัสพลังเวทเข้าไปด้วย และก็ในการโจมตีครั้งแรกนะครับหลังจากที่อัปเกรดแล้วตัว Aamon เนี่ยจะบินเข้าไปโจมตีศัตรูแบบระยะประชิดเลย พอ buff หมดนะครับการโจมตีก็จะกลับเข้าสู่ปกตินะครับ passive ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Aamon ทีนี้ในสกิล1นะครับนอกจากที่เราปามีดออกไปแล้วนะครับตัวสกิล1เองเนี่ยมันก็จะมี passive เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเห็นใบมีดบนหัวไหมนั่นคือ passive ของตัว Aamon นะครับหลังจากที่เราหายตัวนะครับหรือว่าเราอัปเกรดพลังโจมตีกลายเป็นเวทนะครับทุกการโจมตีเนี่ยมันจะเก็บชาร์จบนหัว5ชาร์จหรือถ้าเราหายตัวเฉยๆนะครับมันก็จะเก็บชาร์จด้วยอย่างในตอนนี้เนี่ยผมไม่มีชาร์จบนหัวเลยนะครับ5ชาร์จถ้าหากว่าผมใช้สกิลแล้วผมหายตัวนะครับตัวชาร์จเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นในตอนที่ผมหายตัวด้วยซึ่งเมื่อชาร์จเต็มแล้วนะครับพอเราโจมตีปกติไปเนี่ยนะครับมันก็จะปาใบมีดออกไปหาศัตรูนะครับสรุปง่ายๆนะครับถ้าเราจะเก็บชาร์จนะครับก็มีอยู่2วิธีด้วยกันนั่นก็คือ1นะครับหายตัว2ก็คือการโจมตีแบบตอนที่อัพพลังโจมตีกลายเป็นเวทนะครับ พอเรามีชาร์จเต็มแบบนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสกิล1หรือว่าสกิล2นะครับหลังจากที่เราใช้โจมตีแล้วนะครับตัวชาร์จบนหัวเนี่ยมันก็จะช่วยออกไปโจมตีด้วยครับสกิลที่2ครับสกิล1ครับ Passive ของ skill 1ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไป skill ที่2นะครับ skill ที่ 2 ของ Aamon เนี่ยจะเป็นการปากรงเล็บหรือว่าใบมีดนะครับออกไปค่อนข้างไกล ซึ่งเราสามารถกำหนดทิศทางเองได้นะครับผมก็จะเป็นการปาไปแบบนี้ ตัวใบมีดเนี่ยกว่าจะกลับมามันก็นานใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราปาใส่ศัตรูนะครับที่ไม่ใช่ minion นะครับเป็นฮีโร่แล้วก็ตัว creep ป่านะครับ ตัวใบมีดเนี่ย จะเด้งกลับมาทันทีเลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเขาจะใช้ skill 2 ในการหายตัวเนี่ยแหละครับเพราะว่า skill 1เนี่ยมันจะต้องกำหนดเป้าหมายนะครับถ้าเราเดินมาแบบไม่มีเป้าหมายเนี่ยเราต้องใช้ skill 2นะครับถ้าเราอยากจะวิ่งเร็วแล้วก็หายตัวนะครับ หรือว่าเราจะปาใส่ creep ป่าก็ได้นะครับ มาถึง skill นะครับสุดงงใครๆหลายคนเนี่ยมาเล่นก็อาจจะงงสำหรับตัว ulti นะครับว่าเอ้ยมันทำยังไงถึงจะแรงเหมือนคนอื่นเขาผมกดไม่เห็นจะแรงเลย เรามาดูลักษณะ skill ก่อนนะ เวลาที่เรากดไปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ damage 1531 ใช่ไหมครับ พอเรากดแล้วตัวเราก็จะหายตัวปกตินะครับ ทีนี้ไอ้ skill เนี่ยมันจะมี stack ด้วย ทุกคนเห็นตัวเลขตรง skill 3 ใช่ไหมครับผม ซึ่งตัว stack เนี่ยมันสามารถเก็บได้สูงสุด 25 เลย แล้วก็ความเสียหายที่จะสร้างขึ้นเนี่ยเพิ่มตาม HP ที่เสียไปของเป้าหมายด้วยนะครับ วิธีการเก็บ stack เนี่ยก็ให้วนกลับมาดูที่ skill 1นะครับ skill 1เนี่ยอธิบายว่าเมื่อเต็ม 5 ชาร์จแล้วนะครับ Aamon จะปามีดออกไป 6 เล่ม บนหัวเนี่ยมันขึ้น 5 ก็ตามนะครับ แต่พอเราปาไปแล้วมันจะกลายเป็น 6 นะครับ อย่างในตอนนี้เนี่ย stack ของ skill 3 ผมมี 13 เพราะว่า8บวก5บนหัวคือ 13 ใช่ไหมครับ ถ้าผมโจมตีไปนะครับ ตัวชาร์จบนหัวเนี่ยมันก็จะไปฝากอยู่ตรงเท้าของศัตรู เห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น 14 เพราะว่า8บวก6นั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากจะเก็บ stack เยอะๆ ให้ตัว ulti มาแรงนะครับ เราจะต้องเก็บชาร์จบนหัวให้ดีด้วย ก่อนที่เราจะเข้า fight นะครับ ให้เราเก็บ stack มาก่อนนะครับ โดยใช้ skill 2นะครับ เพื่อเข้าสู่โหมดหายตัว พอเราหายตัวแล้ว stack บนหัวเนี่ยมันก็จะ run เองใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้ว combo ของตัว Aamon เนี่ยมันก็สามารถพลิกแพลงได้ตามสถานการณ์นะครับ มันไม่มีอะไรตายตัวว่าเราจะต้องกดแบบนั้นแบบนี้แบบเป๊ะๆนะครับ ถ้าจะรีด damage แบบแรงมากที่สุดนะครับ ก็พยายามเลี้ยง stack เอาไว้ แล้วค่อยกด ulti ทีหลังนะครับ แล้วก็ combo แบบที่เข้าเร็วแล้วก็ออกเร็วนะครับ ผมจะเปิดด้วย skill 1ก่อนนะครับ แล้วก็โจมตีธรรมดาต่อด้วย skill 2รอผึกตกถึงพื้นนะครับ แล้วก็ค่อยกด ulti ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ skill แล้วก็ passive ของตัว Aamon ต่อไปนะครับเราไปดูในเรื่องของ item และก็ emblem ก่อนที่จะไปดู gameplay กันนะครับเอาละครับต่อไปนี้เราจะมาดู item ของตัว Aamon กันนะครับ เริ่มแรกนะครับที่รองเท้าก่อนเลยนะครับรองเท้าเนี่ยผมขอไม่ให้มีตัวเลือกเลยนะครับ ต้องเป็นรองเท้าเจาะเกราะเวทเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าจะได้รีด damage ของตัว Aamon ออกมาให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าส่วนมาก Aamon เนี่ยจะเป็นตัวเข้าเร็วออกเร็วจะไม่ค่อยได้ยืน fight สักเท่าไหร่นะครับดังนั้น รองเท้าเจาะเกราะเวทนะครับดีที่สุดเลยไอเทมของตัว Aamon นะครับอันนี้คือเซตแรกที่ผมจะชอบใช้นะครับก็คือรองเท้าเวทนะครับผมแล้วก็ขนนกนะครับซึ่งขนนกเนี่ยจะทำให้การโจมตีปกติของเรานะครับจะมีโบนัสเวทเข้ามาช่วยด้วยนั่นเองครับก็จะเอาไปเสริมกับตัว passive ของตัว Aamon นะครับต่อไปนะครับคาถาอัจฉริยะอันนี้จะเพิ่มเจาะเกราะเวทนะครับผมแล้วก็ลดพลังป้องกันเวทของศัตรูลงนะครับซึ่งตัวนี้จะเหมาะกับตัว Aamon มากเพราะว่าตัว Aamon เนี่ยจะต้องใช้หลาย skill นะครับซึ่งตัวเอฟเฟกของอันเนี้ยมันสามารถ stack ได้3 stack เลยครับไอเทมชิ้นที่4นะครับก็คือดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้คือเจาะเกราะที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 40% ซึ่งถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยมีเกราะเยอะนะครับตัวเจาะเกราะเนี่ยมันจะแรงสูงสุดถึง 20% เลยครับไอเทมชิ้นที่5นะครับคริสตัลศักดิ์สิทธิ์นะครับไอเทมที่แรงที่สุดของสายเวท185 พลังเวทนะครับแล้วก็จะได้พลังเวทพิเศษ 21-35% ด้วยขึ้นอยู่กับเลเวลครับต่อไปไอเทมชิ้นที่6นะครับทำไมผมถึงใส่สตาเลียมเพราะว่าตัว Aamon เนี่ยจะใช้ skill แล้วก็โจมตีธรรมดาใช่ไหมครับซึ่งเป็น combo ต่อกันไปเรื่อยๆซึ่งมันจะ combo กับตัวสตาเลียมด้วยสตาเลียมเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวสงครามไร้สิ้นสุดนะครับคือเวลาที่เราใช้ skill นะครับแล้วเราโจมตีธรรมดาไปนะครับมันจะมีโบนัสของสายนั้นๆสงครามไร้สิ้นสุดเนี่ยก็จะเป็นโบนัสกายภาพส่วนตัวสตาเลียมเนี่ยก็จะเป็นโบนัสของสายเวทนั่นเองนะครับหรือถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมันพอใจกับ damage แล้วนะครับเราเอาตัวนี้ออกใส่เป็นตัวมงกุฎนะครับกดแข่งก็ได้หรืออาจจะออกเป็นเกาะเกิดนะครับเพื่อสลับไปมาอันนี้ก็โอเคเหมือนกันหรือถ้าเรารู้สึกว่าไอการหายตัวของเราเนี่ยมันเด้งเลือดช้านะครับเราใส่เป็นพลังงานควบแน่นเพื่อดูดเลือดก็โอเคเหมือนกันครับทำไมเราถึงใส่พลังงานควบแน่นในอันสุดท้ายเลยเพราะว่าตัว Aamon เนี่ยนะครับเราใช้ skill บ่อยอยู่แล้วมันรีเลือดเร็วอยู่แล้วนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าอันนี้มันเป็นไอเทมทางเลือกนะหรือถ้าศัตรูนะครับมีตัวที่เด้งเลือดแรงเหลือเกินนะครับผมมีตัว heal คาถาไฟอันนี้ต้องเข้านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมเห็นผมใส่ดาบฉาลงไปในไอเทมทางเลือกแล้วใช่ไหมซึ่งตัวดาบฉาเนี่ยเราเอามาใส่แทนขนนกก็ได้นะครับเพราะว่าตัว Aamon เนี่ยไม่ต้องยืนตีตลอดเวลาก็ได้ดังนั้นขนนกเนี่ยเราเอาออกไปแล้วก็ใส่เป็นดาบฉาก็ได้ซึ่งตัวดาบฉาเนี่ยมันจะไป combo กับตัว ulti ด้วยนะครับเพราะว่าตัว ulti เนี่ยมันจะทำให้ damage แรงขึ้นกับศัตรูที่มีเลือดต่ำกว่า 30% ใช่ไหมครับแล้วเอามา combo กับตัวดาบฉานะครับมันยิ่งจะทำให้เราสังหารศัตรูได้ง่ายมากขึ้นด้วยครับเซตไอเทมต่อมานะครับก็คือเซตไอเทมสายตีคีนะครับอันนี้ผมก็ชอบเอาไปใช้เหมือนกันนะครับชิ้นแรกเนี่ยจะออกเป็นดาบฉะนะครับแล้วก็ชิ้นที่2เนี่ยจะออกเป็นเสียงแห่งสายลมนะครับซึ่งจะทำให้ตัวเราเนี่ยมันตีเร็วแล้วก็ตีคีด้วยนะชิ้นต่อมาก็คือไอตัวเจาะเกราะนะครับเก็บ stack แล้วก็ damage ของสายเวทนะครับที่มากที่สุดชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นนักรบวิปลาสนะครับตัวนี้จะบวก damage 40% ในตอนที่ตัวละครของเรามันคีนั่นเองครับเซตนี้เล่นสนุกนะครับแต่เวลาที่เรา combo เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แรงมากที่สุดนะก็ลองเอาไปเลือกใช้กันดูนะครับแต่หลักๆแล้วนะครับตัวผมเองจะใช้แบบนี้นะครับถ้าเกมได้เปรียบมากผมจะเอาขนนกออกนะครับแล้วก็จะใส่เป็นดาบฉานั่นเองทีนี้มาในเรื่องของ Emblem นะครับถ้าอยากจะให้ตัว Aamon แรงที่สุดนะครับจะต้องเป็น Emblem ของสายเวทนะครับบวกพลังเวทแล้วก็เจาะเกราะเวทแต่ถ้าใครไม่มีนะครับใช้เป็นตัวพื้นฐานก็ได้หรือว่าจะเป็นเจาะเกราะก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าตัวเจาะเกราะมันดีมากๆเลยนะมันสามารถเล่นได้ทั้งสายเวทสายกายภาพป่า offlane หรือว่ากลางหรือว่า carry ตัวเนี้ยมันดีผมก็เลยอัพตัวนี้ก่อน ซึ่งไม่ต้องตกใจนะตัว emblem ของผมมันไม่เต็มเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับซึ่งเพิ่งจะเล่นได้ 2 อาทิตย์เท่านั้นเองเอาล่ะในสถานการณ์ของผมนะครับถ้า emblem เวทของผมมันไม่เต็มนะครับผมเอาไปใช้อะไรผมก็ใช้กับตัวนี้นะครับตัวเจาะเกราะนั่นเองครับส่วน skill ใน emblem นะครับก็จะมีอยู่ 3 ตัวเลือกด้วยกันนะครับจะมีความเร็วในการโจมตี มีเจาะเกราะนะครับแล้วก็ damage นะครับใครอยากจะ burst แรงๆก็เป็น damage หรือเจาะเกราะก็ได้นะครับเน้นตีพลิ้วๆเนี่ยก็เอาความไวในการโจมตีก็ได้ ส่วน skill ที่2เนี่ยก็จะเป็นนักล่าตามกาลเวลานะครับจะเป็นการฟาร์มเร็วขึ้นนะครับเวลาตีหลอดตีเต่านะครับตี creep หรือถ้าใครมี roam ช่วยฟาร์มอยู่แล้วนะครับจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับสามารถซื้ออุปกรณ์ในราคา 95% จากราคาปกติได้ครับก็คือลดไป 5% เลย แล้วก็ skill หลักเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวเลือกด้วยกันนะครับ จะมีเป็นตีศัตรูที่เลือดต่ำกว่า 30%นะครับ เลือดของเราจะฟื้นฟูมา 15%หรืออาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ สร้างความเสียหาย 7%จาก HP แล้วก็จะมีเผาไหม้ศัตรูเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าอยากจะ burst แรงๆก็เป็นตัวนี้นะครับ ถ้าอยากจะเอาตัวรอดนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ ตัว item แล้วก็ emblem ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลย โอเคครับ gameplay นะเปิดมาด้วยการอัพ skill 1นำก่อนนะครับผมแล้วก็ในตอนนี้ผมเลือกมา red buff เพราะว่าตัว red buff อยู่ในโซนเดียวกับกุหลาบกลางน้ำนะครับถ้าผมตี red buff ตี creep เสร็จนะครับผมก็จะไปแย่งกุหลาบเพื่อรีดเงินออกมาให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าตัวป่าเนี่ยมันเป็นตัวที่ฟาร์มยากมากในช่วง 5 นาทีแรก ไป tag lane คนอื่นก็ไม่ได้นะครับตังไม่ได้เลยนะ ถ้าเพื่อนอยู่ในเลน ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องฟาร์มอย่างเดียวเลย แล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้าใครมี roam นะครับที่มาเล่นกับเราเนี่ยต้องบอกว่าให้มาช่วยเรานะ ซึ่ง Aamon ถ้าฟาร์มคนเดียวเนี่ยฟาร์มได้ไหมก็ฟาร์มได้ แต่ว่ามันฟาร์มค่อนข้างช้าในระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ผมมีน้องเนี่ยเล่น roam ซึ่งเป็นอลิสที่เป็นตัวที่เก่งมากๆ ตัวดอกไม้กลางน้ำเนี่ยมันจะเกิดในตอน 50 วินะครับ ซึ่งฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมาแย่งดอกไม้เช่นเดียวกันนะครับ ก็น่าจะถือเป็น fight แรกนะครับ ในตอนนี้ยังไม่มานะครับ ผมก็ได้ดอกไม้ แต่ว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะบวกต่อนะครับ ผมก็โอเค เอาให้นะฮะเลเวลผมนำซะด้วยเฮลเคิร์ดเวล1แบบนี้หวานหมูเลย แต่ว่าตัวน้องผมเนี่ยไปไล่ลิงเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ kill มา ตอนนี้ผมยังไม่ได้ kill นะ แต่ว่า buff ฝั่งเขาเนี่ยยังไม่ได้เอาไปนะผมก็เลยมาตี buff ต่อ ซึ่งตัวผมเนี่ยได้เปรียบกว่ามากๆ ตอนนี้ผมเวล3เขาเวล1กัน ก็ถือว่าเราได้ buff แล้วก็น่าจะได้ kill ด้วยนะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยเก็บ 3 ไปทำให้เลเวลแล้วก็เงินของผมเนี่ยนำไปไกลมากๆทำให้ตัวผมเนี่ยสามารถได้ป่าฝั่งตรงข้าม แล้วก็สามารถวิ่ง gank ได้ทุกเลนเลย อันนี้ผมต้องบอกเลยนะว่าถ้า Aamon เลเวล4ก่อนใครเนี่ยเป็นตัวที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าในตอนต้นเกมเนี่ยฆ่าได้ทุกตัวเลยนะครับ บวกกันมานานนะครับ ตัวผมยังไม่ได้มาเอา blue buff เลยนะครับ ก็เลยแวะเอา blue buff สักนิดนึง หลังจากที่เอา blue buff เสร็จนะครับเหมือนว่าเฮลเคิร์ดเนี่ยก็จะมา gank เลนกลางนะครับซึ่งตัวผมอยู่ใกล้ๆพอดีจังหวะนี้ก็เลยได้ kill เฮลเคิร์ดแล้วก็เซรีน่านะครับหลังจากที่ฆ่า2คนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เตรียมได้ป่าฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขาเอา red buff ก่อนซึ่งเวลาเกิดเนี่ยก็จะพอๆกับเวลา buff แดงของผมเกิดนะครับเห็นไหมครับเวลาด้านล่างนับแล้วตอนนี้ก็ buff แดงเกิดพอดีเลยนะครับผมก็เลยเอา buff แดงฝั่งเขาต่อซึ่งจะทำให้ป่าฝั่งเขาเนี่ยเรียกได้ว่าจะไม่มีเงินเลยนะครับ หลังจากที่ผมเอา buff แดงเข้ามาเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมจำได้ว่าผมบอกน้องว่าโอเคมาเลยไม่ต้องเคลียร์ creep แต่น้องผมเคลียร์ creep อยู่เลนกลางซึ่งทำให้มาช้าแล้วผมเนี่ยจะต้องรับ damage หนักมากทำให้ในตอนนี้เนี่ยผมเสีย kill ให้เขาไปนั่นเองครับแต่เอาจริงๆผมไปโทษน้องอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยก็มาเติมทันนะครับแต่ว่าในจังหวะที่ผมตายเนี่ยมันเป็นจังหวะที่บังเอิญนะครับผมไปโดน skill ของเซรีน่านั่นเองครับผมคือตายไปเลย kill แรก ในจังหวะนี้เต่าเกิดแล้วนะครับแล้วก็เลนขวาเนี่ยนัวกันนัวเนียมากๆผมก็ต้องรีบวิ่งไปนะครับเพื่อไปแย่งเต่าให้ได้นะครับจังหวะนี้เต่าใกล้จะตายนะครับพยายามโซนเอาเต่าให้ได้นะครับแล้วก็ได้มาก็น่าจะได้ kill ทางของเฮลเคิร์ดด้วยนะครับ น้องผมมีเลือดนะครับก็เลยยังไล่ต่อนะครับแต่ผมไม่น่าจะไหวแล้วก็เลยมาตัด creep นะแต่ลืมดูนะครับฝั่งนั้นป่ามาพอดีนะครับจังหวะนี้ผมโดน stun นะครับ stun คู่เลยเซรีน่าแล้วก็อัลฟาแตกไปอีก1ตัวครับ เลิกซ่านะครับกลับมาฟาร์มป่ากันต่อนะครับเพราะว่าป่าของเราเนี่ย creep ยังเหลือครบทุกตัวนะครับก็จัด red แล้วก็จัด blue ให้ครบนะครับก่อนที่จะไปบวกต่อจังหวะนี้ไม่รู้ว่าลิงเขาซ่าอะไรเหมือนกันนะครับไล่ตีโยนดอลล่าเข้ามาในป้อมเลยแล้วก็โดนป้อมตีตายนะแล้วผมก็กำลังจะเดินขึ้นข้างบนนะครับโดนเฮลเคิร์สสกิดแบบนี้นะครับผมไม่ปล่อยไว้หรอกนะฮะเวล4แบบนี้น่าจะกินนิ่มว่าจะกด ulti ฆ่าแต่ว่าโดนแค่ skill เดียวก็ตายแล้วมี buff ครบเราพร้อมรบนะครับแบบนี้ไปซ่าข้างบนกันต่อเลยนะฮะข้างบนมีเลดลี่นะครับฟาร์มสบายผมยังไม่ได้ไป gank เลยต้องเอาซะหน่อยแล้วไม่รู้ไปหลบอยู่ตรงไหนนะครับหาอยู่นะครับเดินเข้าพุ่มมาเห็น2ตัวนะครับแต่ว่าเซรีน่าไปก่อนแล้วเลดลี่ยิงผมนะฮะเจ็บเหมือนกันทำให้ต้องถอยมาก่อนนะครับเอาปูเสร็จเรียบร้อยแล้วลิงเนี่ยก็เหมือนจะมาโซนแถวๆนี้นะครับพร้อมกับเฮลเคิร์ดก็เลยน่าจะได้บวกโซนบนต่อเลยครับดูในแผนที่นี่หวานหมูแล้วนะครับเลดลี่อยู่ในป้อมคนเดียวนะครับก็ call กับน้องเลยบอกไอ้น้องเอาในป้อมเลยในป้อมเลยน้องก็บอกว่าได้พี่เดี๋ยวรอ creep เข้าป้อมก่อนเดี๋ยวจัดให้เลดลี่นี่คือน่าจะเป็นศพรายต่อไปแล้วฮะ creep กำลังเข้าป้อมแล้วนะครับใน3 2 1 ไปครับผมจังหวะนี้พร้อมกับกด ulti ใครตายบ้างไม่รู้นะฮะเดดลี่ไปแล้ว1นะฮะเฮลเคิร์ดยังไงถอยไหมไม่ถอยนะฮะแต่ก็ไม่ตายครับไม่เป็นไรครับเราได้ป้อมไป เอาละครับผมก็น่าจะพากย์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ทุกคนนะครับดู gameplay กันไปแบบเงียบๆนะครับ แล้วก็เพลินๆกันแล้วกันนะซึ่งผมเป็นคนที่เวลาเล่นไปผมจะพูดไม่ค่อยออกนะครับ แล้วก็ถ้ามาพากย์ทีหลังเนี่ยผมก็คิดว่าผมน่าจะพูดมากเกินไปเกรงใจคนดูนะฮะ
Slain an enemy.
Instant kill! That was amazing!
Mega kill! Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Killing spree!
Great initiation! That was amazing!
Double kill. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Enemy double kill. Unstoppable! Double kill. Shut down.
Gather at the Lord! Instant kill! That was amazing!
An ally has slain Lord.
An enemy has been slain.
Follow Lord.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. Ally has been slain. Shut down. Enemy double kill. You have been slain. An enemy has been slain. Double kill. Shut down. Enemy killing.
Solo kill. Instant kill.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Killing spree.
Wiped out.
สำหรับตัว Aamon เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่น
Victory!
ใครอยากจะดูตัวละครไหนเนี่ยดูใน playlist Mobile Legends ในช่องผมได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าผมยังไม่มีสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันในช่องได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ